มีไหมล่ะ ฮะ ถึงแล้วครับ สำนักสงฆ์ถ้ำกองทิพย์ มาลงมาลูกไป นะบรรยากาศใช้ได้ไหม เดี๋ยวค่อยมาขนของเดี๋ยวไปไหว้พระก่อน ไปเข้าข้างในก่อน เอาชุดขาวไปเลยเดี๋ยวจะได้เปลี่ยน เดี๋ยวถวายพระไปสิ เอามาเดเอาดอกไม้เอามาเลย เอามาเลยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวรับสินเลยเดี๋ยวของเดี๋ยวค่อยมาขน เอาดอกไม้มาดอกไม้ก็ชุดอะ เดี๋ยวค่อยออกมาเปลี่ยน มันต้องเปลี่ยนชุดรับศีลนะ สองหน้าพระ ขึ้นไปกับนัดก็ได้ ถวาย ซ้ายขวาขึ้นไปเลย ขานขึ้นไปเดินขึ้นนู้นก็ได้ เนี่ยตั้งหน้าหิ้งอ่ะ เนี่ยข้างเทียนวาง ออกห่างทางทูบหน่อยก็ได้ ซ้ายขวาข้างเทียนก็ได้ เห็นไหมที่มีน้ำตกด้วยเตรียมเปลี่ยนชุดเลย เอาธูปมาจุด ธูปดูให้ธูปมีปะ ธูปจุดไหว้พระประธานก่อน ฮะ9ก็ได้9ก็ได้5ก็ได้จุดเลย ชี้ไปจุดธูปลูกไป จุดที่หน้าพระประธาน นี่ชี้ทานน้ำไหลอยู่นี่ลูก น้ำลอดใต้เจดีย์มา เนี่ยแดน ทานน้ำอยู่นี่ไหลมาจากเจดีย์ ฮะ เสียงน้ำตกสิน้ำธรรมชาติ5 ดอกก็ได้9ก็ได้5ก็ได้9ก็ได้กี่ดอก9อ่ะ จุดไหว้พระก่อน ให้ดีลูก ติดหมดยัง ติดแล้วลูกอันนั้นไหม้จะหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับเขาแกดนะครับสำนักสงฆ์ถ้ำกองทิพย์นะครับตอนนี้ก็นะครับ น้อมนำใบสีนะครับมาสักการะนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระประธานในพระในหอพระนะครับ ฟอง ฟอง เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยน เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเลยเดี๋ยวรับศีลที่หอพระอังคีรส เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวรอรับศีลที่พระหอพระอังคีรส ตอนนี้แม่ฉันเพล นี่องค์เฮงเจียนะครับเทพปาฏิหาริย์นะครับ หรืออากงนะครับ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อยู่ที่ท่านนะครับขอความสำเร็จขอความเจริญรุ่งเรืองจากท่านได้นะครับ เนี่ยขอท่าน3 ดอก ทีละ3จุดเป็นกรรม ไม่เหงาอยู่หลายคน เกือบ10 คนอะ แม่ชี ท่านฉันข้าวอยู่ตีกองเพลเมื่อกี้เนี่ย ตรงนี้เป็นองค์เทพเจ้าเฮ่งเจียนะครับเราก็จะขอเรื่องนะครับความสำเร็จนะครับขอเรื่อง กระจัดอุปสรรคทั้งปวงครับ นะครับ
เกิดที่9ถึงมี5มี9มีปัก
มีบอกว่าปักเท่าไหร่เท่าไหร่3
ถังไปซื้อตั้ง2 ล้านถึงจะได้
อะไรอ่ะ
ถังน้ำอ่ะ
ใบเท่าไหร่เดี๋ยวเอาตังค์ไป ไม่ได้ ฝากซื้อ ลงหมดเลยลูกใส่รถเข็นมา ดีลูกสองเที่ยวก็ได้มีคันเดียวใช่ไหมรถอ่ะ เอาเรียงไว้ในนั่นนะใส่ถุงมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวขนเข็นท่องเที่ยวได้ถ้าเต็มได้ไหมไปเที่ยวแล้ว ยัดไป เดี๋ยวป้าเข็นหนูเข็นไม่ไหวแล้วอ่ะหนูถือนี่ มาครับมีเดียวระวังนี้บัง อย่างแบนแล้ววะ มีอะไรวะ ตอนนี้รถเต็มแล้ว เดี๋ยวเราเที่ยวนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่เอาแล้วแม่
เร็วๆมาก่อนมากับป๊าป๊า มากับป๊าป๊า เร็ว วิ่งมาไปเร็ว เร็วๆลูกมาอย่าช้า มาเลยไม่ต้องรอแม่หรอก มาถวายของเนี่ยเดี๋ยวเอานี่ถวายมาเอาหนมถวายแม่ชีก่อนลูก ไป เอาขนมถวายแม่ชีก่อน ถวายแม่ชีที่โรงอาหาร แม่กำลังฉันข้าวอยู่ไปเดี๋ยวอิ่มก่อนไปเดินไปก่อนเลย ไปกับแม่ไป ฝนตกแล้วครับฟ้ามืดแล้ว นะครับ มาถึงโดยสวัสดิภาพนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่นะครับหน้าศาลหน้าวิหารลอยฟ้านะครับแล้วก็ศาลฟ้าดินนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะนอนนะครับพักที่ ศาลาพระพุทธสีหิงนะครับที่พ่อตากกับ สมเด็จพระนเรศวรนะครับตรงนี้ครับศาลาสีเขียวๆนะครับเราอยู่ VIP นะครับ2คนกระแดนนะครับส่วนผู้หญิงก็จะอยู่ห้องพักทางนู้นรวมกันนะครับ ตรงนี้ก็จะฝาดใบไม้แต่ตอนนี้ฝนตกแล้วเดี๋ยวฝาดได้หน่อยก็ยังดีครับ ฝาดใบเงินใบทองก่อน มาครับแดนมาแล้ว เรียบร้อย ฮะเรียบร้อยยัง
นู่นเดี๋ยวเขาก็กำลังจะน่าจะมาออกป่าใบไม้กัน
ฝนลงเม็ดแล้ว
ฮะ
ฝนลงเม็ดเนี่ย ฝนลงเม็ดแล้ว
ข้างบนนี่เราจะกวาดไว้ก่อนพี่
เดี๋ยวเราฝาดเดี๋ยวเอาไม้ฝาดแข็งเนี่ยฝาดก่อนฝาดเคลียร์ใบไม้หน้าที่พักพอ ข้างในต้องเอาไม้ฝาดต้องหาไม้ฝาดอ่อนที่โรงครัวมีปะ ตรงนู้นก็ได้ศาลานู้นอ่ะเพราะว่ามันเลอะฝุ่น เดี๋ยวเราไม้ฝาดหน่อย